ครับ ขออุปกรณ์ที่ยากกว่านี้หน่อย นั่นก็คือ บ่วงมีด แหลมคมอันตรายไม่เคยมีใครพลาดได้ถึง2ครั้งนะครับ สาเหตุนะครับเป็นเพราะว่าเขาตายตั้งแต่ครั้งแรกนะฮะก็เลยไม่มีการพลาดได้ถึงครั้งที่2นะฮะ เรามาชมความสามารถของเขาครับลิงกระโดดลอดบ่วงมีด Ladies and gentlemen welcome to ลิงกระโดดลอดบ่วงมีดโอเค I speak 1 2 3 jump inside โอเค 1 2 3 jump ยา สุดยอดเลยนะฮะ very good นะฮะโอเค and the next time 1 2 3 jump inside อ๋อ very good excellent นะฮะโอเค jump 1 2 3 ฝีเท้าเขาจัดจ้านนะครับนี่แหละครับความสามารถของลิงไทยเรานะฮะกระโดดลอดบ่วงมีดได้แบบรวดเร็วและว่องไวมากครับ